ต่อไปนะคะจะเป็นการสอนทำการเช่ารายวันนะคะ ให้มาที่เมนูเช่ารายวันตรงนี้ค่ะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลอยู่นะคะ ซึ่งในตาราง ตารางแสดงสถานะตรงนี้นะคะ จะแสดงข้อมูลนะคะ ด้านซ้ายมือลงมานะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็นวันที่เท่าไหร่บ้าง ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นคอลัมน์ของทรัพย์สินของเรานะคะ เราก็จะแบ่งเป็นรหัส เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ อย่างนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่กำหนดการแสดงข้อมูลได้โดยเลือกช่วงวันที่ด้านบนตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็แสดงเฉพาะประเภทที่เราต้องการได้ โดยกำหนดประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สอง แล้วกดปุ่มแสดงข้อมูลนะคะ ซึ่งสถานะของตารางนะคะ ก็จะมีความหมายต่างกันนะคะ โดยสีของช่องเช่น ถ้าเป็นสีขาวก็คือจะหมายถึงว่าว่างพร้อมจอง เราสามารถที่จะเลือกจอง คลิกเลือกจองที่เป็นสีขาวได้ที่เขียนว่าว่างค่ะ ส่วนสีเทาตรงนี้นะคะ ก็คือไม่เปิดจองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นวันหยุดนะคะ ที่เราได้กำหนดเอาไว้มันก็จะไม่ขึ้นนะคะ นี่ถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บ เราจะเห็นว่าตรงอ่าตรงตัว ดี หนึ่ง นะคะ จะปิดปิดไว้ว่าไม่เปิดเช่ารายวัน อันนี้หมายความว่าหากเราไม่ได้กำหนดค่าไว้ในข้อมูลหลักนะคะ ว่าประเภททรัพย์สินที่ ดี หนึ่ง อยู่ในประเภทนั้นเนี่ย เราไม่เพิ่มข้อมูลการเช่าแบบรายวันเอาไว้ มันก็จะไม่เปิดให้เช่าเหมือนกันนะคะ แสดงว่าอาจจะเป็นการเปิดเปิดเช่าเฉพาะแบบรายเดือน แล้วก็สีเหลืองนะคะ หมายความว่ามีการเช่าแล้วนะคะ แล้วก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดขึ้นเป็นสีชมพูนะคะ ก็หมายความว่ามีการจองเอาไว้แต่ยังไม่มีการชำระเงินนะคะ ส่วนสีเขียวก็หมายความว่าเราได้เลือกรายการนั้นเพื่อที่จะจองในครั้งนี้นะคะ วิธีการเริ่มต้นการจองก็คือให้กดที่ผู้เช่าก่อนค่ะ แล้วก็เลือกผู้เช่าที่เราต้องการนะคะ ในการที่จะเพิ่มข้อมูลผู้เช่าใหม่สามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มผู้เช่าใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะลองทำการค้นดูก่อน เนื่องในกรณีที่เรามีผู้เช่าหลายคน เราก็ไม่ต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลผู้เช่าซ้ำใช่ไหมคะ อาจจะเสิร์ชจากชื่อของเขาหรือจากเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เพื่ออ่าดูว่ามีข้อมูลอยู่หรือยัง ถ้ายังไม่มีนะคะ ให้คลิกที่รายละเอียดผู้เช่า แล้วก็เพิ่มลูกค้าคนใหม่เข้าไปนะคะ เช่น เราเพิ่มชื่อเข้าไปว่า นายพิธา ลิ้มนะคะ ข้อมูลที่บังคับให้ต้องกรอกนะคะ ก็คือข้อมูลบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งหากเราไม่กรอกข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ย ก็อาจจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเป็นเลขผู้เสียภาษี หรือว่าเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะ แต่ในจุดนี้ก็คือห้ามให้ข้อมูลซ้ำกันนะคะ อันนี้บังคับว่าต้องกรอกทุกคนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปได้นะคะ กับที่อยู่ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็อาจจะนำเข้าไปแสดงผลในใบจองหรือว่าใบเสร็จรับเงินภายหลังได้นะคะ อ่า เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการเพิ่มผู้เช่าคนใหม่ก็คือนายพิธาลิ้มขึ้นมานะคะ สามารถเลือกผู้เช่าที่เราเพิ่มข้อมูลใส่เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกดับเบิลคลิกที่ช่องที่เราต้องการที่จะจองนะคะ เช่น หากเราเลือกช่องนี้นะคะ แปลว่าเราต้องการที่จะเช่า อ่า ยูนิต เอ หนึ่ง ในวันศุกร์ที่ สอง เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ ในกรณีที่เราต้องการจะแก้ไขไม่เอาช่องนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเลือกเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นสีเขียว หากเราจะลบออกนะคะ ก็คือดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งตรงสีเขียวนะคะ รายการตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นตารางแสดงรายการทั้งหมดที่เราเลือกนะคะ อ่ะ เราจะลองมาทำตัวอย่างเช่าให้ดูนะคะ อ่า สมมุติเราเลือกผิดนะคะ เลือกอันนี้ผิดไปหนึ่งอันนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกออกได้ ลบออก จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิม และด้านขวาก็จะเป็นรายการที่ถูกลบออกไปค่ะ เมื่อเราดูข้อมูลตรงนี้นะคะ เมื่อเราเลือกครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็มาตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ว่ารหัสยูนิตที่เราเลือกและวันที่เช่าถูกต้องไหม ถูกต้องแล้วให้คลิกยืนยันการจองค่ะ กด yes นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าข้อมูลการจองเช่ารายครั้งนะคะ ตรงนี้ อ่า เราก็ลองดูนะคะว่าราย รายละเอียดที่ขึ้นมาตรงนี้คือถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กดบันทึกค่ะ เมื่อทำการกดบันทึกเรียบร้อยนะคะ ก็เท่ากับว่าเราได้ทำการบันทึกเช่าแล้วนะคะ เป็นการจองไว้ก่อนแต่ยังไม่รับชำระเงินค่ะ